ผมตื่นเต้นอยู่เด้ครับพี่น้องครับบ่แม่นบ่ตื่นเต้นนี่นี่
ผมแฮงตื่นเต้นครับ
แม่นบ่ เป็นหยังคือตื่นเต้นว่าติพี่น้องครับนั่งอยู่ข้างกันนี่โอ้ยเนาะบ่ได้คิดบ่ได้ฝันจังเทื่อแล้วเนาะ
มาจั่งใดติ
มาจังไดแล้วเนาะแนวเอาตรงคือโอ้ยบ่บ่ได้ คือพ้อกันตั้งแต่ตั้งแต่บนเวทีอย่างเดียวหลังจากที่วังเว้นครับนมโจโพสต์ไปแล้วว่า
ครับ
มาได้
เบิดทั้งสามอ่ะ
นมโจโพสต์ไปแล้วครับว่า ศิลปินครับ ที่จะมารับเชิญ
เห็นเจ้าพร้อม
บนเวทีสาวน้อยเพชรแพงครับ วันที่สิบหก เมื่อปีฤดูกาลมานี้เอาอยู่ มื้อนี้ผมรู้สึกว่า มีสิ่งที่ดีๆเข้าบ้าน นะครับ เป็นสิ่งที่บ่คาดคิดไหม งงเลยครับ งงครับ เป็นอย่างคืองงครับ เพราะว่า ชีวิตนี้เราไม่เคยคุยกันสักครั้งเลย
บ่ครับ บ่ทันได้คุยกันจักเทื่อ
ครับ
เห็นเห็นกันแต่ผ่านสื่อนี่แหละครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างเฮ็ดงานร่วมกัน
ครับ
อ้ายเลาก็ไปเฮ็ดงานเนาะไปเฮ็ดงานวงผมก็ไปคือกันจั่งซี้นะ
ศิลปินวงการหมอลำหรือแฟนๆนะครับ ที่ชมหมอลำนะครับ หลายคนสิบ่ฮู้เป็นไปบ่ได้ครับชื่อฮอตดี้ทวีศักดิ์ ครับ ว่าแม่นเขาวงการก่อนนมโจยมนินทร์เจ้าของเพลงจบอยู่ที่บางที
เพิ่นสร้างใส่หมู่
บ่ปานนั้นดอกครับ
<laughs> ขนลุกเลยครับไอโจ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาถือโอกาสว่า
ดีใจครับ
ผมผมก็ยังดีใจอยู่ครับตอนนี้งงอยู่เลยครับ ผมยังงงอยู่ครับ แต่ว่าเมื่อกี้นั่งคุยกันเป็นชั่วโมงแล้วครับนั่งคุยกันเป็นชั่วโมง ถามสารทุกข์สุขดิบ จนได้วินาทีสุดท้าย คุยกันแล้วครับ แล้วสรุปว่า ฮอตดี้ทวีศักดิ์ ตบเท้าเข้าสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเป็นทางการปรบมือสวดๆนะครับพี่น้องครับ โอ้
เย้